อั้ม พัชราภาเผยสาเหตุฝังใจกับการรับละครเข็ดจนถึงทุกวันนี้ ทำหลายคนลุ้นจะได้เห็นอั้ม พัชราภาในโปรเจกต์ละครใหม่ของพี่เอศุภชัยใช่ไหม ล่าสุดพี่เอกับสาวอั้มควงแขนเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยพี่เอเผยคาดว่าตอนนี้สาวอั้มน่าจะโอเคระดับหนึ่งแล้วถ้าสาวเอ say yes ก็พร้อมจ่ายให้8หลักจุกๆ นอกจากนี้สาวอั้มเผยสาเหตุคิดหนักกับการรับละครเรื่องนี้ เพราะฝังใจกับเรื่องแม่นาคที่ตนเคยเล่นจริงๆ ตนอยากเล่นเรื่องใหม่นี้มาก ยอมรับว่าสนุกมากแต่พี่เอเคยพูดว่าเหนื่อยมากกว่าเรื่องแม่นาคพระโขนงคูณ3เป็นเรื่องที่ตนเข็ดมาถึงทุกวันนี้ เพราะเหนื่อยมากทำงานถึงเช้า อีกอย่างตอนนี้ตนมีความสุขกับการได้อยู่บ้านจริงๆ งานจ้างยังไม่ไปเลย ตนไม่ได้ใช้ความสุขแบบนี้มานานมากเก็บกดแต่เด็กเพราะทำงานตี 3ถึง4แต่เด็กเลยฝังใจว่ามันเหนื่อยมากจริงๆ ตอนนี้หายเหนื่อยแล้ว มีความสุขที่ได้อยู่กับครอบครัวน้องหมามันเป็นความเคยชิน